เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเฮ้ยไอ้เบรกเบรกเฮ้ยเบรกไม่อยู่ไว้เฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ยเบรกเป็นอะไรเนี่ย เอ๊สงสัยรถจะเบรกไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเบรกไม่อยู่เกือบชนแล้วเนี่ย เอ๊เดี๋ยวต้องมาดูเบรกหน่อยดิเป็นอะไรมั่งเนี่ย เออตายแล้ว โอ้เกือบชนแล้ว นี่ครับเพื่อนๆมาดูกันว่าเบรกทำไมถึงเบรกไม่อยู่ ช่างหมูขี่มาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าเบรกไม่อยู่แหมน่าเจ็บใจจริงๆเกือบตายแล้วดีเนี่ยมาดูเอ้านี่ไงเบรกมันนิ่มไปหมดเลย เนี่ย เนี่ยทั้งสองข้างเลยไม่น่าถึงเบรกไม่อยู่ เอ้เนี่ยต้องตรวจเช็คซ่อมเบรกแล้วเนี่ย เออเกือบตายเลยวิ่งมาต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบมอไซค์ตัดหน้าเบรกไม่อยู่ เอามาดูกันครับสาเหตุ มันเบรกไม่อยู่มันเป็นเพราะอะไร นี่เองครับเพื่อนๆเนี่ยเบรกเนี่ย คือเบรกเนี่ยมันห่างตรงนี้มันห่างแล้วมันไม่มีกำลังเบรกอาจจะเป็นไอ้ยางเบรกตรงนี้มันสึกไปใช้ไปนานๆเข้ามันก็สึกทั้งสองฝั่งเลยสองอันเลย เราจะต้องทำยังไงครับมันถึงจะเบรกดีขึ้น ก่อนอื่นนะครับให้หาประแจแหวนหรือปักตายก็ได้ ขันตรงน็อตจับสายเบรกอันนี้ครับอันนี้นะ อันนี้เป็นเรียกว่าเบรคก้ามปูจะต้องมียางเบรกสองตัวสองข้าง นะแล้วก็ เอาเบอร์หาเบอร์สิบนะครับน็อตตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบหาประแจแหวนหรือปักตายก็ได้ ขันน็อตตัวนี้ให้หลวม หมุนไปทางย้อนเข็มนาฬิกาหมุนไปทางซ้าย แล้วเราก็จับไอ้สลิงนี้ใช้มือก็ได้ถ้ามันถ้ามันไม่แข็งเกิน หรือจะใช้ คีมอย่างนี้จับก็ได้ครับดึงลงมา ดึงลงมาแล้วก็บีบ อันนี้นะฮะบีบมือข้างซ้ายแล้วก็บีบตัวนี้ไว้ให้สุด สุดแล้วก็อาจจะปล่อยนิดนึงเพื่อให้มันมีระยะห่าง แล้วก็ค่อย ขันน็อต ตัวเมียเบอร์สิบอันนี้ไป เนี่ยครับขันไปทางขวามือตามเข็มนาฬิกาขันตึงพอประมาณแล้วเราก็เราไปเบรกดู อ่ามันมีมันมี มันมีความตึงขึ้นมาแล้วครับระยะนี้ห่างกันแล้ว ระยะนี้ห่างกันแล้วแสดงว่าน่าจะใช้ได้แล้ว เรายอลอง ยกรถดูแล้วลองเบรกดู ลองยกรถดูแล้วก็หมุนแล้วก็ลองเบรกดูอ่าอยู่แล้วอยู่แล้วแสดงว่าใช้ได้แล้ว ไอ้ยางเบรกข้างนี้กับข้างนี้มันจะต้องห่างล้อนิดหน่อย เราตามใจชอบเราจะให้มันตึงมากตึงน้อยแต่อย่าให้ยางเบรกนี้มันสีกับวงล้อแล้วกัน เนี่ยอันนี้ใช้ได้แล้วพอใช้ได้แล้วปุ๊บ ง่ายนิดเดียวเราก็ขันซ้ำไปอีกทีให้มันแน่นขึ้น หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ก็แค่นี้เองช่างหมูเกือบตายเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า อันนี้นี่เบรกได้แล้วเนี่ยคราวนี้ถ้ามันตัดหน้าช่างหมูก็เบรกจนหัวทิ่มบ่ออะไรก็ไม่เป็นไรละ อันนี้มาดูเบรกหลังอีกเบรกหลังก็อย่างที่บอกเนี่ยนะ เนี่ยมันรู้สึกมันนิ่มแล้วมันชิดตรงนี้ชิดกันเนี่ย มาดูเบรกหลังกันอันนี้เวลาเบรกไป มันนิ่มเกินอ่ะนิ่มเกิน มาดูกันว่า เราจะปรับแต่งตั้งเบรกยังไงล้อหลัง คราวนี้มาดูล้อหลังกัน เบรกแบบนี้เขาเรียกว่าเบรกจานแต่บางคนก็เรียกว่าดัมเบรก แต่ช่างหมูจะเรียกว่าเบรกจานเพราะร้านขายส่งเขาบอกให้เรียกเบรกจาน ดัมเบรกมันจะเป็น ผ้าเบรกอยู่ข้างใน อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เบรกจานนะครับทำไมมันถึงเบรกแล้วมันนิ่ม มาดูกัน เบรกยังใช้งานได้ดีแต่คือสายสลิงเนี่ยมันก็หลักการเดียวกันเราดึงสายเบรก อันนี้ใช้ประแจแหวนเบอร์สิบเหมือนกันไขน็อตตัวนี้ครับตัวนี้ออกนะ ย้อนเข็มนาฬิกา เบอร์สิบว่าอันนี้เบอร์สิบเอ็ด หาซื้อเครื่องมืออะไหล่พวกประแจแหวนปากตายเบอร์สิบสี่ สิบห้า สิบสอง สิบสามเอาไว้ติดบ้านนะครับ เอาไว้ซ่อมเองเนี่ยฮะพอน็อตจับสายนี้มันหลวมแล้วเราก็ช่วยเอาคีมอย่างเงี้ย ดึงสายสลิงให้มันตึงขึ้นมาหน่อยนึง เอาให้ตึงสุดก่อนก็ได้ ตึงสุดก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาสัก ครึ่งมิล นี้ แล้วเราก็ขัน น็อตจับสายนี้เข้าไปแน่นพอประมาณแน่นสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วเราก็ลองมาหมุนล้อลองเบรกดูเบรกอยู่ไหม อ้าวอยู่แล้วนี่นี่สาเหตุนี้เป็นนี่นี่เองสายเบรกมันหย่อน หรืออาจจะเป็นผ้าเบรกข้างในนี้สึกหรอมันก็ทำให้เบรกไม่อยู่ได้ จึ๊กนั่นแหละเห็นไหมช่างหมูเกือบตายเลยวิ่งมาต้องร้อยยี่สิบมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า เป็นไปได้ยังไง รถช่างแท้ๆอ้าวเนี่ย สาธิตให้เพื่อนๆดูครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งเบรกครับ ทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเพื่อความปลอดภัยของ เรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ